สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตาม จากกรณีมาดามเดีย หรือว่านางสาววทันยาวงศ์โอภาสีสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ที่เป็นคนเดียวที่โหวตไปคนละทิศละทางกับกลุ่ม6สส ดาวฤกษ์ในการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2564 เนี่ยครับ จนมีข่าวว่ากลุ่มดาวฤกษ์นั้น ได้แตกกันแล้ว ล่าสุดนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ รายงานนะครับ ว่าทางกลุ่มได้มีการพูดคุยกันแต่ไม่ใช่เป็นการทะเลาะกันเพราะเห็นว่าแบบนี้ไม่โอเค ที่มาดามเดียนั้นเนี่ยครับ จะเดินไปต่อรองหรือเพื่ออะไรก็ตามในนามของ กลุ่มดาวฤกษ์ซึ่งบอกว่า หลายคนในกลุ่มนั้นไม่รู้เรื่องเช่นที่ผ่านมามีข่าวว่าเดินสายไปคุยกับพรรคประชาธิปัตย์แต่สมาชิกในกลุ่มดาวฤกษ์นั้น ไม่เคยมีการออกมาพูดซึ่งก็มาดามเดียหรือว่านางสาววทันยานั้นไปคุยเพียงคนเดียวแต่เวลาไปคุยก็ไป present ทั้งกลุ่มแต่คนที่เหลือนั้นไม่เคยรู้เรื่องเป็นการคุยส่วนตัวซึ่งก็มองว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับก็ โดนผู้ใหญ่เรียกไปต่อว่าต่อขานด้วย แหล่งข่าวเนี่ยให้ข้อมูลนะครับบอกว่า เป้าหมายในการทำงานการเมืองก็ทำให้ได้เรียนรู้ว่ามีหลายเรื่องที่เขาพูดกันว่าเล่นการเมืองการทำแบบนี้ทำให้คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาก็ลำบากเพราะชื่อเสียงในการเป็นนักการเมืองก็ติดลบอยู่แล้วการเข้ามาตรงนี้ก็ต้องการต่อสู้แล้วเอาอะไรล่ะนะครับที่เจอก็บอกว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันมีการไปวิ่งเต้นไปต่อรองจึงมีการเปิดอกคุยกัน 2-3 วันก่อนที่จะมีการลงมติก็พูดกันตรงๆว่าไม่เห็นด้วยที่จะมีการไปต่อรองกับใครอย่างไรและก็ไม่เคยรับรู้ด้วยเพราะว่าที่ไปเนี่ยนะครับก็ไปคนเดียวไม่ใช่พวกเราไปกัน จึงจะพูดว่าเขาหวังดีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เนี่ยก็บอกว่า เราอยู่บ้านหลังนี้คำว่าเราอยู่บ้านหลังนี้ก็คืออยู่บ้านพลังประชารัฐก็ไม่อยากเผาบ้านของตัวเอง นะครับ แหล่งข่าวบอกว่าเราเคยทำผิดมาแล้วเราไม่ทำอีกแล้วยอมรับว่าการทำผิดครั้งนั้นเพราะเป็นความโง่จริงๆก็คือตอนนั้นเนี่ยมันฉุกละหุกมากอยู่ๆเขาก็มาพูดว่าอันนี้มันมีแววว่าจะโกงเราเป็นสสกรุงเทพมหานครรถไฟฟ้าก็สำคัญต่อกรุงเทพและพื้นที่เราก็มีรถไฟฟ้าผ่านก็พูดกันว่าเราไม่ควรกดสวนมติพรรคนะเขาก็บอกว่าเราไม่ได้สวนแต่เราต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีเราไม่ได้สวนอะไรซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าแบบนี้มันทำไม่ได้ทางการเมืองก็เลยตามตามกันไปทุกคนก็หาว่าเราไปรับเงินทั้งสภามองเราเนี่ยนะครับว่าไปรับเงินเอาไปสาบานได้เลยพวกเราที่เหลือทั้งหมดยกเว้นเขาเพราะเราไม่รู้ซึ่งก็คาดคั้นเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้รับ แหล่งข่าวรายนี้ยังบอกอีกว่าที่ทำตอนนั้นเนี่ยทำไปด้วยความไม่รู้ซึ่งยอมรับว่าโง่การกดครั้งนั้นก็คือหายนะไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ในพรรคตำหนิแต่โดนทั้งสภาทั้งที่เราไม่ได้เงินสักบาทเป็นเพราะพวกเราใหม่กันมากจริงๆแต่บอกใครไม่ได้เราไม่ได้คิดมาก่อนคิดว่าพวกเราจะฉลาดกันขนาดนั้นแต่เราไม่ทันเกมถ้าเรายิ่งบอกไปก็คือโง่หนักจึงต้องเก็บงำเอาไว้ทุกคนคิดว่ามีการวางแผนกันมาก่อนตอนนี้คิดว่าถ้าขืนจะดื้อแบบนี้อีกก็จะตายกันทั้งหมดแต่ขอบอกว่าในกลุ่มนี้ไม่มีใครเป็นหัวหน้าในกลุ่มแต่วันนี้อยากให้ทุกคนเห็นว่าไม่ใช่แล้วการเดินการนั่งในสภาก็บ่งบอกได้เพราะเราอยากจะบอกให้กับผู้ใหญ่ได้รู้ว่าเราเชื่อฟังผู้ใหญ่แล้วนี่แหละครับแหล่งข่าวนั้นเนี่ยนะครับก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยครับก็เลยกลายเป็นว่ามาดามเดียหรือว่านางสาววทัญญาวงศ์โอภาสีนั้นกำลังกลายเป็นแกะดำ นะครับในพรรคพลังประชารัฐใช่หรือไม่